เฮ้ยฝีดาษโรคอันตราย คนตายเป็นล้านๆทั่วโลกจริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะ ถ้าใครตามข่าวเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย น่าจะได้ยินข่าวที่เขาบอกว่า ตอนนี้มีฝีดาษลิงระบาดนะคะ ก็ในแอฟริการะบาดกันไปหลายประเทศและ WHO ก็ออกมาประกาศนั่นประกาศนี่ แถมไม่นานมานี้เนี่ยนะในไทยเราก็เจอผู้ป่วยแบบรายแรกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งบางคนเนี่ยนะพอเพิ่งจะผ่านพ้นโควิด -19 มาแล้วก็เริ่ม panic นิดๆว่าเฮ้ยนี่เราเพิ่งจะผ่านแบบโรคระบาดใหญ่มาโรคระบาดหนึ่งฝีดาษมาอีกแล้วน่ากลัวหรือเปล่านึกถึงในประวัติศาสตร์เวลาที่เขาพูดถึงฝีดาษเนี่ยไปนึกถึงแบบห่าลงคนตายกันทั้งเมือง ว่าแต่ฝีดาษเนี่ยมันร้ายแรงขนาดนั้นหรือเปล่า แล้วฝีดาษกับฝีดาษลิงมันแตกต่างกันยังไง ในประวัติศาสตร์ทำไมเขาถึงชอบเรียกว่าแบบห่าลงห่าลง วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องเคลียร์ให้ทุกคนฟังก่อนใครที่กำลัง panic ว่าแบบฝีดาษคือฝีดาษลิงคืออันเดียวกันมันชื่อเหมือนกันเนี่ยอุ้ยนี่มันคือห่าลงฉันจะตายกันแล้ว ต้องบอกก่อนว่า2โรคเนี้ยมันเป็นคนละโรคกันค่ะถึงมันจะมีคำว่าฝีดาษเหมือนกัน แต่มันก็มีความไม่เหมือนกัน แต่จะบอกว่ามันเป็นคนละโรคกันเลย 100% มันก็ไม่ใช่มันมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ ดังนั้นก่อนที่เราจะไปถึงแบบฝีดาษลิงก่อนที่เราจะไปถึงอะไร เรามาคุยเรื่องฝีดาษที่เราคุ้นเคยกันดีกว่าฝีดาษเนี่ยนะคะมีชื่อนึงว่าไข้ทรพิษค่ะหรือว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า smallpox นะคะเวลาคนที่ติดไปก็จะมีไข้แล้วก็อาเจียนก่อนนะคะ หลังจากนั้นจะมีแผลในปากแล้วก็ผื่นที่ผิวหนังค่ะ เป็นเวลาหลายวันเลย และผื่นที่ผิวหนังเนี่ยนะก็จะกลายเป็นตุ่มพองที่แบบมีลักษณะเฉพาะเลยคือมันจะบุ๋มลงไปตรงกลางนะคะ จากนั้นตุ่มมันก็จะแตกแล้วก็เกิดเป็นการตกสะเก็ดพอสะเก็ดหลุดปุ๊บก็อ่ะน่าจะเข้าสู่ช่วงเวลาการหายและฟังดูง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วกระบวนการตั้งแต่วิวเล่ามาจนถึงตอนนี้มันเป็นกระบวนการที่ทรมานมากแบบโอ้โหเจ็บป่วยจะเป็นจะตายนะคะ บางคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่พอบางคนที่ทนความเจ็บปวดไม่ได้ หรือว่าบางคนที่แผลมันแตกแล้วติดเชื้อแล้วอะไรก็จะตายไปตั้งแต่มันยังไม่เข้าสู่ช่วงตกสะเก็ดตั้งแต่ช่วงที่มันยังไม่หายนี่แหละค่ะ และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยนะฝีดาษถือเป็นโรคหนึ่งที่รุนแรงมาก เพราะว่านอกจากมันจะเจ็บปวดมากๆแล้วเนี่ยมันยังติดกันง่ายมากนะคะ คือมันติดกันผ่านอากาศค่ะแค่หายใจใกล้กันหรือว่าคุยกันหรืออะไรก็มีโอกาสติดกันได้แล้วนะคะ ทีเนี้ยคำถามก็คือที่บอกว่ามันเจ็บปวดกับมนุษยชาติมานานมันนานขนาดไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ถ้าเอาเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่จะพอนึกออกเลยเนี่ยนะยังไม่กึ่งใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์เอาเป็นว่ามีคนพูดถึงเนี่ยวิวจะไปนึกถึงภัยพิบัติ10ประการในพระคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาเก่าหรือว่าในพวกคัมภีร์ของชาวยิวชาวมุสลิมแบบโบราณโบราณเลยเนี่ยนะคะขอพูดเรียกชื่อตามศาสนาคริสต์แล้วกันนะเพราะว่าเป็นเวอร์ชั่นที่คนคุ้นกันมากที่สุดในนั้นเนี่ยเขาก็จะเล่าถึงตอนที่โมเสสพาคนออกจากอียิปต์ใช่ไหมคะไปแหวกทะเลแดงไปอะไรทีเนี้ยก่อนจะออกจากอียิปต์มาเนี่ยตอนแรกฟาโรห์ไม่ปล่อยออกมาใช่ไหมดังนั้นโมเสสก็ไปบอกนะคะบอกว่าพระเจ้าบอกแล้วว่าถ้าไม่ปล่อยออกมาเนี่ยจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้น10ประการเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปเรื่องโมเสสนะทีเนี้ย1ใน10ภัยพิบัตินั้นเนี่ยนะคะมันมีภัยพิบัติที่เขาเรียกว่าภัยพิบัติจากฝีค่ะ ซึ่งเขาก็ยังเถียงกันอยู่นะว่าภัยพิบัติจากฝีที่ว่าเนี่ยมันใช่ฝีดาษหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่แบบโรคผิวหนังอักเสบเฉยๆใดๆก็ตามเนื่องจากยังไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เขาก็เลยได้แต่สันนิษฐานกันว่าใช่หรือเปล่านะเพราะว่าฝีดาษมันก็เป็นโรคร้ายแรงมาตั้งแต่อดีตนะแล้วถ้าเอาเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยในช่วงอียิปต์โบราณอาจจะไม่ได้เก่าแก่ถึงแบบฟาโรห์รามเสสที่2เหมือนที่เขาพูดถึงในพระคัมภีร์แต่สมัยฟาโรห์รามเสสที่5เนี่ยมันก็มีกึ่งๆจะเชื่อได้ว่าอาจจะมีโรคฝีดาษเพราะว่าฟาโรห์รามเสสที่5เนี่ยเป็นฟาโรห์ที่ขึ้นมาปกครองแค่แป๊บเดียวคืออยู่ได้ไม่นานนะคะแล้วก็ไม่ได้มีผลงานอะไรโดดเด่นมากและแป๊บเดียวก็อาจตายจากไปค่ะทีเนี้ยนักโบราณคดีเขาไปศึกษาไปอะไรแล้วเขาก็เจอว่าตามผิวหนังของฟาโรห์รามเสสที่5เนี่ยมันมีร่องรอยตุ่มๆอยู่แล้วดูจากสภาพศพอะมันก็ดูแบบว่าเละระดับหนึ่งอะมันไม่เหมือนกับมัมมี่ตัวอื่นที่ตายปุ๊บแล้วเขาจัดการเลยทำให้สภาพศพมันสมบูรณ์นะคะดังนั้นเขาก็สันนิษฐานกันว่าหรือว่าฟาโรห์รามเสสที่5นั้นจะติดโรคฝีดาษก็เลยทำให้1คือเป็นตุ่มเป็นอะไรกับ2เลยคือพวกญาติพวกแบบคนที่จะต้องมาจัดการศพทั้งหลายเนี่ยก็ป่วยไปด้วยก็เลยไม่มีเวลามาทำมัมมี่ให้นะคะแต่ใดๆก็ตามเขาก็ยังฟันธงกันไม่ได้ว่าอันนี้ใช่โรคฝีดาษเขาก็ได้แค่บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ค่ะเรามาชัวร์เรื่องโรคฝีดาษกันจริงๆว่ามันมีขึ้นมาบนโลกมนุษย์แล้วเนี่ยนะก็คือในสมัยกรีกโรมันเรื่องนี้มันเกิดในช่วง 429 ถึง 426 ปีก่อนคริสต์ศักราชนะคะนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาสันนิษฐานว่าตอนนี้มันจะต้องมีโรคห่าหรือว่าฝีดาษระบาดแน่ๆในกรุงเอเธนนะเพราะมันมีนักประวัติศาสตร์ชาวกรีกคนหนึ่งที่ชื่อว่า Thucydides นะคะคือเป็นนักประวัติศาสตร์ในสมัยกรีกคือชาวกรีกเขาก็มีนักประวัติศาสตร์ของเขาที่จดบันทึกประวัติศาสตร์ช่วงนั้นใช่ปะเขาจดเอาไว้บอกว่าตอนนั้นเนี่ยในกรุงเอเธนมีโรคระบาดโรคหนึ่งซึ่งถ้าแปลภาษาอังกฤษจะประมาณว่า The Plague of Athens โรคระบาดนี้เนี่ยน่าจะมีที่มาจากแถวแถวแอฟริกาหรือว่าเอธิโอเปียเสร็จแล้วมันก็แพร่มาจนถึงเอเธนเขาบอกว่าเขาในฐานะผู้จดบันทึกเนี่ยนะเป็นคนที่ติดโรคนี้ด้วยแต่ว่ารอดชีวิตมาได้นะคะก็เลยมาบันทึกเอาไว้ซึ่งอาการของโรคเนี่ยเขาบอกว่าก็จะเริ่มจากอาการแสบร้อนปวดท้องอาเจียนนอนไม่หลับเกิดตุ่มดำตามร่างกายถ้าสมมติว่าผ่านไป7วันแล้วเนี่ยนะผู้ป่วยยังรอดชีวิตอยู่ซึ่งส่วนใหญ่ไม่รอดเนี่ยนะโรคมันก็จะลามไปที่ส่วนอื่นๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเพศนิ้วมือนิ้วเท้าบางคนเนี่ยหนักกว่านั้นนะโรคลามขึ้นตาตาบอดเลยนะคะแล้วคนเนี้ยเขาก็บันทึกอีกว่าทั้งหมดเนี่ยคือมันเจ็บปวดทรมานเกินที่ร่างกายมนุษย์จะทนไหวอะแต่ถ้าสมมติว่าใครทนได้ผ่านไปแบบสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยนะโรคมันจะค่อยๆทุเลาลงทุเลาลงมันก็อยู่ที่ว่าใครทนได้ก็อยู่รอดใครทนไม่ไหวก็ตายไปเขาก็บันทึกไว้เลยนะว่าสมัยนั้นมันระบาดโหดมากคนนั้นก็ติดคนนี้ก็ติดแล้วก็ไม่มีอะไรจะไปห้ามมันได้เลยไม่ว่าจะเป็นการพยายามรักษาโรคหรือแม้แต่การสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้ามันก็ไม่ช่วยฟังดูเหมือนฝีดาษไหมเหมือนแต่ว่าสมัยใหม่ๆเนี่ยนะคะนักประวัติศาสตร์บางคนก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่ฝีดาษก็ได้อาจจะเป็นไทฟอยด์ก็ได้นะเพราะว่าเขาไปพยายามตรวจ DNA จากซากศพอะไรแล้วก็ไปพบเชื้อแบคทีเรียตัวเดียวกับที่ทำให้เกิดโรคไทฟอยด์ในศพค่ะแล้วในช่วงกรีกโรมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแบบโรคระบาดเกิดขึ้นครั้งเดียวด้วยนะอย่างอีกช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงคศ 161ถึง180 ค่ะ ตอนนั้นน่ะอยู่ในสมัยจักรพรรดิมาคัสของโรมันใช่ปะตอนนั้นน่ะมันมีนายพลคนหนึ่งก่อกบฏขึ้นแถวลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสทีเนี้ยจักรพรรดิมาคัสก็ต้องยกทัพไปปราบบริเวณนั้นนะคะ ประเด็นคือพอไปปราบปุ๊บอุ้ยติดโรคระบาดนะคะ กลับเข้ามาในกรุงโรมทีนี้แหละโอ้โหสนุกสนานบันเทิงค่ะ เพราะว่าเชื้อโรคมันก็แพร่กระจายปับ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 กันไป ซึ่งครั้งนั้นเขาก็สันนิษฐานกันอีกว่า เอ๊ะ ใช่ไหมนะมันดูเหมือนฝีดาษมากเลย ดูเหมือน smallpox มากเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่าสรุปมันคือ smallpox ไหมหรือมันคือ measles หรือว่าโรคหัดกันแน่นะคะ ประเด็นก็คือการระบาดครั้งนี้คนตายเยอะมาก เยอะแบบเยอะเลยอะเขาสันนิษฐานกันว่าคนน่าจะแบบเจ็บป่วยล้มตายจากโรคระบาดครั้งนั้นนะคะ ไปถึง 3.5 ถึง 7 ล้านคนด้วยกันค่ะ ซึ่งอย่าลืมว่าสมัยนั้นน่ะประชากรโลกยังไม่ได้เยอะนะเขาก็เลยบอกว่าประชากรโลกสมัยนั้นน่ะอาจจะตายไปถึง 25% ของมนุษย์ที่มีทั้งหมดด้วยซ้ำนะคะ ก็คือเอาแค่ในกรุงโรมตอนนั้นน่ะมีคนตายวันละ 2,000 คน แล้วนึกภาพกรุงโรมสมัยนั้นไม่ใช่มหานครแบบทุกวันนี้ที่มีคนอยู่เป็นล้านๆนะคนมันไม่ได้เยอะแล้วตายวันละ 2,000 2,000 2,000 ก็คือน่ากลัวถึงขั้นสมัยนั้นแบบเขาไม่รู้จะรักษายังไงเขาก็ต้องทำเครื่องรางเครื่องปัดเป่าไล่โรคระบาดไล่อะไรกันไปเลยค่ะ แล้วไทยเราล่ะโดนอะไรไปบ้างเกี่ยวกับฝีดาษนะคะ ก็ต้องบอกว่าโดนไปฉ่ำเหมือนกันค่ะตลอดประวัติศาสตร์เลยนะ ถึงขนาดที่กษัตริย์เก่งๆหลายๆพระองค์เนี่ยนะคะ ก็สวรรคตเพราะว่าฝีดาษเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสำหรับไทยเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นฝีดาษแบบตรงๆ เราจะเรียกรวมๆกันว่าเป็นโรคห่าลงนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าโรคนี้มันร้ายแรงร้ายแรงถึงขนาดเหมือนกับผีห่ามันลงมาแบบครองเมือง มันลงมาทำให้เมืองเนี่ยพินาศชิบหายไปหมดนะ ซึ่งคำว่าห่าเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าฝีดาษโดยตรงค่ะ แต่ว่ามันจะแปลถึงหลาย ๆ โรคด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข้ทรพิษหรือว่าฝีดาษอหิวาตกโรค กาฬโรค รวมไปถึงโรคใด ๆ ก็ตามที่ทำให้คนตายเยอะๆ คนไทยเราเรียกรวมว่าห่าลงหมดค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นห่าลงหลายต่อหลายครั้งในประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาเป็นตำนานเลย เช่น พระเจ้าอู่ทองอพยพหนีโรคห่ามาจนกระทั่งมาตั้งเมืองที่กรุงศรีอยุธยา หรือว่าถ้าเราข้ามมาในสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะมีในสมัยพระบรมไตรโลกนาถก็มีห่าลงเหมือนกัน และอีกครั้งหนึ่งที่ดัง ๆ เลยนะคะ ที่มีในหนังเรื่องสุริโยไทยด้วยก็คือ สมัยสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 หนอพุทธางกูรเนี่ยก็ถึงขั้นว่าพระองค์เองเนี่ยก็สวรรคตเพราะว่าฝีดาษอันนี้ฝีดาษเลยนะคะ ข้ามมาอีกในสมัยพระเพทราชา อันนี้ก็มีชาวต่างชาติบันทึกเอาไว้เลยว่าตอนนั้นมีโรคฝีดาษระบาดครั้งใหญ่ในกรุงศรีอยุธยานะคะ ก็มีคนตายไปแบบ 80,000 คนในเวลาประมาณเดือนนึงอะคือตายกันจนไม่มีที่ฝังนะจนต้องเอาศพเนี่ยนะคะ ไปกองตามท้องไร่ท้องนาต่างๆ หรือในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเนี่ยก็มีเหมือนกันมีชาวต่างชาติบันทึกเอาไว้นะบอกว่าคนตายกันจนกรุงศรีอยุธยานี่เงียบไปหมดเลยนะคะ ส่วนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เองเนี่ยนะคะก็มีคนตายเพราะฝีดาษแบบเรื่อยๆเรื่อยๆสมัยรัชกาลที่ 2 ก็เยอะสมัยรัชกาลที่ 3 ก็เยอะคือเป็นหมื่นๆคนกันเลย จนกระทั่งเกิดไปเป็นวลีแบบแร้งวัดสะเกตเปรตพระสุทัศน์อะไรกัน ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้เล่าอีกทีนึงนะข้ามมาสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วต่อให้ในยุคสมัยใหม่มากๆ มีการปลูกฝีมีอะไรเข้ามาแล้ว แต่ว่าคนก็ยังไม่ได้แบบปลูกฝีกันหลากหลาย จนถึงขั้นว่ามีคนตายเยอะๆจนเขาฝังกันไม่ทันนะต้องเอาไปกอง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 กันไว้ตรงสุสานวัดดอนจนกลายเป็นว่าสุสานวัดดอนเนี่ยมีศพล้นทะลักแล้วก็กลายเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสุสานหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ก็พอยุคที่แบบมีโรคระบาดมีห่าลงมีอะไร แล้วคนฝังศพไม่ทันนี่แหละค่ะจนถึงขั้นที่ว่าในยุคหลังๆเนี่ยนะมาตรการระดับโลกรวมถึงมาตรการในไทยเราอะก็เลยต้องเร่งให้ความรู้ประชาชนแล้วให้ประชาชนเนี่ยปลูกฝีกันซึ่งเขาก็มาดำเนินการแบบจริงจังมากๆในช่วงปี 1967 ค่ะซึ่งเรื่องการรักษาฝีดาษหรือการปลูกฝีเนี่ยจริงๆวิวเคยเล่าไว้แล้วนะว่ามันเกิดจากคนคนนึงที่เขาลองเอาเชื้อฝีดาษเนี่ยไปติดวัวหลังจากนั้นก็ลองดูดเอาน้ำเหลืองของวัวมาเป็นวัคซีนทดสอบฉีดในคนแล้วก็ค้นพบว่ามันทำให้เขาเนี่ยติดเชื้อแค่เบาๆพอแค่เบาๆก็ไม่ถึงตายแล้วพอหลังจากหายแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็กลายเป็นมีภูมิคุ้มกันไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยนำมาสู่การปลูกฝีที่กระจายกันไปทั่วโลกอย่างในไทยเรานี่ก็มีการปลูกฝีสมัยรัชกาลที่ 3 ที่หมอบรัดเลย์เอาเข้ามานะคะแต่มันก็ยังไม่ได้ทั่วถึงขนาดนั้นดังนั้นในยุคหลังๆก็เลยยังมีคนติดฝีดาษอยู่นั่นเองค่ะและแล้วหลังจากที่เขารณรงค์กันจริงจังให้ปลูกฝีให้อะไรดังนั้นสุดท้ายแล้วนะคะในปี 1980 เนี่ย WHO ก็เลยประกาศว่าไข้ทรพิษหรือว่าฝีดาษเนี่ยถูกกำจัดไปจากโลกแล้วเรียบร้อยค่ะคือไม่มีการติดเชื้อแบบธรรมชาติแล้วนะดังนั้นใครที่เกิดหลังปี 1980 นะคะก็จะไม่ได้รับการปลูกฝีอีกต่อไปค่ะก็จะไม่มีรอยไม่มีอะไรที่แขนแล้วนะส่วนใครที่มีรอยอยู่ที่แขนนะคะอย่าเข้าใจผิดค่ะนั่นไม่ใช่รอยปลูกฝีนะมันจะต่างกันนิดนึงคืออันนั้นอาจจะเป็นรอยของวัคซีนวัณโรคนะคะทีนี้ข้ามมาที่ฝีดาษลิงกันค่ะที่กำลังเป็นข่าวอยู่ช่วงนี้เนี่ยนะสรุปแล้วมันคือฝีดาษตัวใหม่หรือเป็นอะไรยังไงเกี่ยวข้องอะไรกับฝีดาษหรือไข้ทรพิษที่เรารู้จักกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นคนละโรคกันค่ะคือฝีดาษลิงเนี่ยมันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสแหละแต่เป็นไวรัสคนละตัวกับฝีดาษหรือว่าไข้ทรพิษนะคะถึงมันจะเป็นไวรัสที่อยู่ในวงตระกูลเดียวกันของมันเนี่ยแต่ว่าพอมันแยกย่อยลงมาแล้วอ่ะมันเป็นคนละชนิดกันดังนั้น สิ่งที่ออกมาผลที่เกิดขึ้นมันเป็นคนละอย่างกันค่ะและต้องบอกว่าใช่ค่ะในแง่ของความเก่าแก่ฝีดาษหรือว่า smallpox เนี่ยนะเป็นอะไรที่เก่ากว่ามากเหมือนกับที่เล่าไปเลยว่าเจอตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณอะไรในขณะที่ฝีดาษลิงเนี่ยเราเพิ่งจะมารู้จักมันหรือว่าค้นพบมันเนี่ยเมื่อปี 1958 นะคะตอนแรกเนี่ยเราเจอในลิงค่ะแล้วเราก็เห็นว่ามันคล้ายๆกับฝีดาษเราก็เลยไปเรียกมันว่าฝีดาษลิงนี่แหละหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า monkeypox นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะพอข้ามมาในปี 1970 เราก็พบว่าอุ๊ยมันไม่ได้ติดแค่ในลิงนี่นามันติดข้ามมาคนได้ด้วยซึ่งเขาพบการติดข้ามมาที่คนครั้งแรกเนี่ยก็คือที่สาธารณรัฐคองโกนะคะหลังจากนั้นค่ะมันก็ติดในคนติดในอะไรจนกลายเป็นโรคประจำถิ่นที่แถวแอฟริกาตะวันตกแอฟริกากลางเลยนะคะแต่ที่มันเพิ่งมาเป็นข่าวช่วงเนี้ยก็เพราะว่าในปี 2022 เนี่ย WHO เขาเริ่มเอ๊ะแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้อยู่แค่ในแอฟริกาแล้วนะเราเริ่มพบคนติดเชื้อฝีดาษลิงเนี่ยข้ามไป 75 ประเทศทั่วโลกแล้วแต่ละประเทศก็เลยต้องรีบเฝ้าระวังกันดังนั้นล่าสุดเนี่ยพอมันมีคนติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆ WHO ก็เลยต้องประกาศนะคะให้เป็นภาวะฉุกเฉินสำหรับโรคฝีดาษลิงและซึ่งจริงๆพอมันไม่ได้ติดแค่ในลิงแล้วอะมันติดในคนด้วยเขาก็กลัวว่าจะบอกว่าเป็นฝีดาษลิงหรือว่า monkeypox เนี่ยอาจจะทำให้คนสับสนว่ามันก็ติดในลิงมันไม่ติดมาคนหรอกบางทีเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีเรียกนะคะเป็น MPox แต่ขอให้รู้ว่ามันคือสิ่งเดียวกันค่ะที่เขาเรียกว่า monkey เพราะว่ามันเริ่มติดจากลิงแต่ไม่ได้แปลว่ามันติดคนไม่ได้นะและจุดนี้แหละคือความแตกต่างระหว่างฝีดาษ smallpox กับ MPox นะคะก็คือฝีดาษเลยเนี่ยมันติดจากคนสู่คนได้ง่ายมากค่ะเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันแพร่ไปตามอากาศตามละอองฝอยนะดังนั้นแค่แบบยืนคุยกันหรือหายใจใกล้ๆกันก็เสี่ยงจะติดแล้วนะคะในขณะที่ฝีดาษลิงเนี่ยโอเคมันติดจากสัตว์สู่คนได้ติดจากคนสู่คนได้แต่มันไม่ได้ติดกันจากแบบละอองฝอยค่ะมันติดกันจากการ สัมผัสนะคะแปลว่าเวลาจะติดฝีดาษลิงกันเนี่ยมันต้องแบบสัมผัสกันใกล้ชิดแบบใกล้ชิดมากๆค่ะมันถึงจะมีโอกาสติดกันได้และที่บอกว่าติดจากสัตว์สู่คนเนี่ยต่อให้มันชื่อฝีดาษลิงมันก็ไม่ได้ติดแค่จากลิงนะแต่ว่ามันติดจากสัตว์อื่นๆได้ด้วยโดยเฉพาะพวกสัตว์ฟันแทะทั้งหลายอย่างหนูกระรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ติดได้เหมือนกันและนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนชื่อเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเราจะไปกลัวแค่ลิงจริงๆแล้วสัตว์ชนิดอื่นก็ทำให้เราติดได้เหมือนกันค่ะส่วนอาการของโรคถ้าดูเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าอาการก็คล้ายๆกับไข้ทรพิษหรือว่าฝีดาษเลยแค่มันมีความรุนแรงเนี่ยน้อยกว่าเฉยๆค่ะแล้วลักษณะการหายคล้ายๆกันเลยนะคือจะหายเองตอนช่วงแบบ 2-4 สัปดาห์นะคะแต่ว่าก็จะมีอัตราการเสียชีวิตที่น้อยกว่าคนที่เป็นฝีดาษหรือว่าไข้ทรพิษค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยด้วยนะคะว่ามีภูมิคุ้มกันแค่ไหนมีอาการของโรคอะไรมาแทรกซ้อนหรือเปล่าแล้วเนื่องจากความที่มันเหมือนกันมากๆเนี่ยนะคะทางการแพทย์เขาก็เลยบอกว่าใครที่เคยผ่านการปลูกฝีมาเนี่ยก็มีโอกาสติดฝีดาษลิงน้อยกว่าเพราะว่าน่าจะมีภูมิคุ้มกันมากกว่าไม่เคยปลูกเลยนะคะสามารถลดโอกาสติดโรคได้ประมาณ 80-90% เลยค่ะแต่อันเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบเพิ่งปลูกฝีมาใหม่ๆหรืออะไรนะเพราะว่าจริงๆแล้วแทบทุกคนที่เคยปลูกฝีเนี่ยมันก็ปลูกมานานมากๆแบบมากๆละ40 ปีขึ้นแล้วนะคะดังนั้นพอเขามาทดสอบกับคนที่ปลูกฝีมา40 ปีแล้วเนี่ยนะคะเขาก็พบว่าจาก 28 คนเนี่ยมีแค่ 2 คนที่มีภูมิคุ้มกันในระดับที่สามารถป้องกันโรคได้ค่ะดังนั้นเอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่รู้ข้อมูลตัวนี้อาจจะถามก่อนว่าเอ้ยสรุปเคยปลูกฝีหรือไม่เคยปลูกฝีหรือยังจะได้สบายใจแต่พอรู้แบบนี้ปุ๊บก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะจะเคยปลูกฝีหรือไม่เคยปลูกฝีระวังไว้ก่อนก็ดีนะคะเพราะฝีดาษลิงก็ยังระบาดกันต่อไปค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับฝีดาษและฝีดาษลิงที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆเรื่องฝีดาษแบบฝีดาษเลยเนี่ยก็มีเรื่องราวมากมายให้เล่านะซึ่งสามารถเล่าแยกเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์เหตุการณ์ได้เลยนะคะเพราะว่าแต่ละครั้งที่เกิดฝีดาษระบาดเนี่ยก็ไปเป็นเรื่องไปเป็นราวไปเป็นอะไรใหญ่โตในแต่ละวัฒนธรรมนะนี่ยังไม่นับเรื่องห่าลงนะคะที่มีฝีดาษเป็นแค่หนึ่งในนั้นที่แบบว่าโอ้โหแต่ละรอบก็คือสร้างเรื่องสร้างราวสร้างประวัติศาสตร์เยอะมากเอาว่าถ้าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไว้วันหลังเก็บมาเล่าให้ฟังค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ